คนเคยบอกไว้ว่า อย่าตามหา คนที่ดีพอนะครับ ให้จงตามหาคนที่พอดีกับเรา ซึ่งวันนี้คนที่พอดีกับเราอยู่ข้างๆผมแล้วครับ
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล มันทำให้ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว
อยากรู้จักอยากให้เธอรู้จักอยากเป็นคนรักเธออยากให้เธอได้หันมองแบบว่าฉันคนธรรมดาไม่ใจร้ายจะลองได้คบจะดูแลเธออย่างดี ความรู้สึกเธอคือคนพิเศษอยากให้ลองรักดูอยากให้รู้ว่ารักเป็นก็เลยร้องมาเป็นทำนองชาดีดา จะได้เป็นแฟนจะดูแลเธออย่างดี เพราะคิดว่ารักเธอหมดตัวเธอคงต้องใจอ่อนถ้างั้นฉันถามเธอสักครั้ง ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหมเขย่าให้หัวใจเต้นตรงกันเธอจะมีแต่ความสุข เธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ ลองคิดดูหากเธอยังว่างอยู่เชิญเธอลองพิสูจน์เธอจะรักฉันรับรองก็ตัวฉันเป็นคนตรงๆไม่รู้เร ก็จะไม่เคว้ไม่มองใครนอกจากเธอ เพราะคิดว่ารักเธอหมดตัวเธอคงต้องใจอ่อนถ้างั้นฉันถามเธอสักครั้ง ขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหม ขยับให้หัวใจเต้นตรงกันเธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ ขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหม ขยับให้หัวใจเต้นตรงกันเธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉันได้ไหม ขยับมาใกล้ กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหม ขยับให้หัวใจเต้นตรงกันเธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ
ชีวิตคู่นะฮะที่อยู่ร่วมกันเนี่ยควรจะมีการเว้นระยะห่างนะฮะมีพื้นที่ให้กับตัวเองให้กับคู่ของเราบ้างในบางกรณีนะฮะ เพราะว่าการ เว้นระยะห่างบ้างเนี่ยจะทำให้ให้เราไม่ ไม่รู้สึกอึดอัดนะฮะขอให้มีอิสระในในการอยู่ร่วมในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะก็
ขยับมาใกล้ กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหมขยับให้หัวใจเต้นตรงกันเธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ เธอจะมีแต่ฉันที่ รักเธอ
เลยพยายามพาเขาไปเที่ยว จริงๆเราอยากเที่ยว แต่ให้เขาพาเราไปเที่ยว ก็เลยนะครับ ส่วนไอ้ที่ฝรั่งเศสนั่นน่ะเราก็ จริงๆเราสั่งแหวนไว้ ปรากฏว่าแหวนไม่มานะครับ อยากได้ detail ใช่ไหมเบส detail
คุณปัดแต่จริงๆแล้วคุณวางแผนไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วที่จะขอเจ้าสาวแต่งงานใช่ไหมคะ
แหวน ก็ใช่ครับ แต่ที่ไหนก็ได้ครับ ไม่ใช่พอดีวันนั้นมันอยู่ที่ตรงนั้นครับ
โอเค
ก็เลยไปได้แหวน Lazada มาวงหนึ่ง
ไม่ต้องบอกแหล่งที่มาก็ได้ค่ะ
เพราะว่าเราไม่รู้นิ้วครับ แหวน Lazada มันจะขยายได้ครับ โตทำแบบพี่ได้นะ ร้อยห้าสิบบาทพี่ใช้มาแล้วนะ
เป็นแค่แหวนขอแต่งงานเฉยๆใช่ไหมคะ
ไอ ใช่ ส่วนวันพามันไปซื้อนี่มันจัดหนักเลยครับ อ่าเอา เอาเอาเอานะอ่ะประตูชัยอยู่นู้นมีพลุปุ๊บผมก็แค่ก้มลงครับ แล้วก็ น้องสาวอยู่ด้านหลังบอกถ่ายรูปให้หน่อย แล้วก็ แต่งงานกันนะ ไอ้นี่ก็งงครับว่าผมหาอะไร
จริงใช่ไหมคะ
แล้วก็ ยื่นแหวนให้เขาครับ ก็เป็นเหมือนในรูป
เราพูดว่าอะไรคะพูดว่าอะไรคะในวันนั้น
แต่งงานกันนะ
คุณฟังตอบว่าอะไรคะ คุกเข่าไว้ก่อนค่ะพูดพูดอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณปัก
แต่งงานกันนะ
โอเค
แค่นี้แหละครับ
ไม่ไม่ลังเลเลยใช่ไหม